สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาชมความงดงาม ของพุทธศิลป์พุทธพิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเปียกทองสร้างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเปียกทอง เป็นเทคนิคของช่างฝีมือ สุดยอดระดับบรมครูหรือเรียกกันว่าช่างหลวงในราชวัง เป็นศิลปะบวกจิตวิญญาณบวกวิทยาการของช่างโบราณ หาชมและครอบครองได้ยากยิ่ง และในปัจจุบันก็มีการทำปลอมกันออกมามากมาย พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเปียกทองสร้างครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ถือเป็นการสร้างเนื้อเปียกทององค์แรกจากนั้นก็สร้างมาเรื่อยๆทุกปีมีหลายช่างหลวงที่แกะบล็อกแม่พิมพ์จะเป็นพิมพ์พิเศษมีหลายพิมพ์มาก พาทุกท่านมาชมปีที่สร้าง สองสี่ศูนย์สี่ ซึ่งจะมีจุดสำคัญที่สมเด็จโตมีการบันทึกว่าท่านหลวงวิจิตรนฤมลได้ทำการต่อโค้ดเป็นรหัสลับไว้ในองค์พระจะมีสัญลักษณ์อักษรขอมโบราณ ที่ก็จะอ่านว่าปังหรือปะ ความหมายก็คือปัญญา หรือผู้มีปัญญาถ้าในบาลีสันสกฤต จะหมายถึงวิชาหรือความรู้เป็นเจตนารมณ์ของช่างหลวง ถือเป็นปริศนาธรรม พระสมเด็จเนื้อเปียกทองที่ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้สร้างและปลุกเสก พิมพ์ทรงจะต้องสวยงดงามสัดส่วนสมมาตรไม่แพ้พระเนื้อผงที่สำคัญเส้นทุกจุดต้องคมชัดผิวต้องเรียบเนียนสวยสง่าไม่ขรุขระ เพื่อเทิดพระเกียรติระดับกษัตริย์เจตนารมณ์ขององค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างขึ้นเพื่อทรงมอบให้กษัตริย์ไทยได้ทรงมีพุทธานุสติและพลังปัญญาญาณในการบริหารประเทศชาติรวมถึงให้ท่านส่งมอบให้กับข้าราชการที่ทำหน้าที่อย่างจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ด้านหลังขององค์พระเนื้อเรียบ เพื่อตอกระบุปีที่สร้าง พิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมลจะต้องมีการระบุรหัสปีที่สร้างรวมถึงรหัสลับในการตอกอักษรขอมโบราณ ซึ่งแต่ละพิมพ์สร้างพิมพ์ละ เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น ทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินได้นำมาชุบทองคำอย่างองค์ที่ท่านกำลังชมนะคะ ก็องค์นี้ชุบทองคำอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุ ศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อความแข็งแรงสวยงาม อยู่ได้ยาวนาน และทำให้ไม่เกิดสนิมทองเขียว ซึ่งการเปียกทองก็มีโอกาสเกิดสนิมทอง ซึ่งเกิดจากโลหะบวกแร่ธาตุที่ผสมในทอง ยกเว้นถ้าเป็นทองที่บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโอกาสที่จะเกิดสนิมทองได้ เพื่อไม่ให้ทองคำอ่อนตัว พระเนื้อเปียกทอง เก็บได้ยาวนานมากว่าร้อยปีนั้น จึงเกิดสนิมเขียว ย่อมขึ้นให้เห็น ทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน จึงต้องให้ร้านทองนำไปขัดออก และนำทองมาหลอมและชุบใหม่ จึงเรียกกันว่าเปียกทอง ซึ่งหมายความว่ามีทองอยู่ที่ผิว ส่วนด้านในก็เป็นโลหะอื่น เช่นทองเหลือง ทองแดง เนื้อพระพุทธรูปเก่า มาชมพิมพ์ที่ท่านหลวงวิจารณ์เจรไนย แกะบล็อกแม่พิมพ์ ซึ่งองค์นี้สร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปด พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนยจะแตกต่างกับช่างหลวงท่านอื่น ตรงพิมพ์ทรงสวยชัดเจน อ่อนช้อยและดูเข้มขลัง องค์จะใหญ่กว่า และมีกรอบบังคับแม่พิมพ์สวยงาม ยังมีเส้นแซมเป็นอาสนะ และมีตอกโค้ดด้านหลังเป็นรูปดาวแปดแฉก ซึ่งมีอักษรบจตรงกลาง สวยงดงามล้ำค่ามาก พุทธศิลป์พุทธพิมพ์ องค์พระนั่งขัดสมาธิราบในซุ้มครอบแก้ว เส้นซุ้มลึกเด่นชัด ฐานสามชั้นแบบอกกระบอก อวบใหญ่ตามสไตล์พิมพ์หลวงวิจารณ์ เศียรเป็นบัวตูมมีติ่งปลีเล็กนูนขึ้นแบบช่างหลวงโบราณ ขอบซุ้มตัดโค้งหนาเป็นทรงโบราณดั้งเดิม ผิวละเอียดไม่เป็นเม็ดหรือรูพุนแบบพระหล่อ มีการกระเทาะบางจุดตามธรรมชาติ แสดงถึงความเก่าเก็บมายาวนานกว่าร้อยปี ซุ้มสมมาตรสวยงาม เกศทะลุซุ้มไม่พลาดซุ้ม ความสมดุลของพิมพ์ตรงเป๊ะ ไม่มีบิดเบี้ยว ความเชื่อทางพุทธคุณ ทองดอกบวบที่นำมาสร้างในยุคสมเด็จพระพุทธจารย์โต เชื่อกันว่าเป็นทองศักดิ์สิทธิ์ ได้รับความเกื้อหนุนบารมี ให้ผู้ครอบครอง แคล้วคลาด ภูตผีไม่มีกล้ำกลาย ส่งเสริมเมตตามหาอำนาจ และมีพลังในตัว ทองดอกบวบคือทองโบราณบริสุทธิ์ ที่ใช้ในเฉพาะงานศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง ซึ่งท่านหลวงวิจารณ์เจรไนย เป็นช่างหลวงในยุครัชกาลที่สี่ ถึงรัชกาลที่ห้า ได้เลือกใช้ทองชนิดนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเปียกทอง เพื่อยกระดับ องค์พระทั้งในด้านพุทธศิลป์และจิตวิญญาณ ในพิมพ์ที่สร้างปี สองสี่ศูนย์สี่ มีการตอกโค้ดคำว่าปังในองค์พระเป็นการประทับรหัสธรรมหรือคำมงคลให้นึกถึงธรรมะของสมเด็จพระพุทธจารย์โตอยู่เสมอ และเน้นในเรื่องปัญญาญาณและการรู้แจ้งพุทธคุณที่โดดเด่นเน้นปัญญาเมตตาและโพธิญาณ หลายๆท่านอยากทราบว่าทองดอกบวบคืออะไร ทองดอกบวบเป็นทองคำบริสุทธิ์ที่ได้จากการหลอมเครื่องทองเก่าโบราณหรือทองที่ผ่านการใช้งานมายาวนานเช่นทองจากเครื่องบูชาพระทองจากเศษทองเครื่องไทยโบราณหรือทองจากเครื่องราชสำนักที่ชำรุดปลดระวาง คำว่าดอกบวบเป็นคำเปรียบเปรยจากลักษณะของทองหลังหลอมที่มีลักษณะเป็นปุ่มปูดปูดเป็นปมคล้ายผลบวบ ขณะเย็นตัวลงสีของทองเข้มอมเหลืองหรือนวลจัดแบบทองบริสุทธิ์ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื้อทองนุ่มยืดหยุ่นสูงไม่เปราะแตกง่ายในเชิงพุทธคุณเชื่อว่าเป็นทองที่สะสมพลังบุญบารมีจากการใช้งานในด้านศาสนาพิธีกรรมจึงเป็นทองที่มีชีวิตและเป็นทองมงคลมีความหายากทองดอกบวบไม่ใช่ทองทั่วไปที่ขายตามร้านทองในสมัยยุคนั้น ต้องได้จากแหล่งโบราณโดยเฉพาะยิ่งนำมาสร้างพระสมเด็จวัดระฆังยิ่งทรงคุณค่าหายากมากช่างจะนำทองดอกบวบมาบดหรือตีเป็นทองเปลว ด้วยกรรมวิธีโบราณผสมทองบดละเอียดลงในเนื้อผสมขององค์พระเป็นเหตุที่บางองค์มีประกายทองฝังในเนื้อพระ บางองค์ใช้ทองเปลว ปิดทับองค์พระขณะเนื้อยังเปียกอยู่จนเกิดลักษณะเรียกกันว่าเปียกทอง เนื้อพระจะมีความนวลทองสวย สวยงาม แสดงประกายละเอียดแบบทองฝังในไม่ใช่เป็นทองเงาฉาบผิวแบบทองใหม่ค่ะ ผู้ใดได้มีครอบครองถือว่าเป็นผู้ที่มี โชคดีวาสนาบารมีมากค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเปียกทองเริ่มการสร้างในปี สองพันสี่ร้อย และจากนั้นก็สร้างทุกปี ซึ่งมีหลายพิมพ์มากแต่ละพิมพ์ก็จะสร้างเพียงแค่ เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น ท่านสามารถมาชมได้ที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรี ซึ่งเราเปิดให้เข้าชมทุกวัน หยุดเพียงแค่วันพุธวันเดียวเท่านั้นค่ะ เปิดบริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ก็ขอฝากให้ท่านสมาชิกทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ สวัสดีค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ